หวัดดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มี สี่ อันดับแท็บเล็ตตัวท็อปที่สุดของ Samsung มาแนะนำ โดยจะเริ่มต้นจากตัวราคาประหยัดขึ้นไป จนถึงตัวราคาแพงที่สุดแล้วก็ดีที่สุดเท่าที่ Samsung จะทำได้ในปัจจุบัน แต่ละตัวจะมีจุดเด่น จะมีจุดด้อย มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง เพื่อไม่ให้ทุกคนเสียเวลานะครับ ตัวแรกหรือว่าอันดับที่ สี่ ของเราจะเป็น Samsung Galaxy Tab เอส สิบ Fe ก็เป็นตัวเล็กสุดจากซีรีส์รองท็อปของ Samsung โดยจะมากับหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดเก้า นิ้ว ความละเอียดหน้าจอเป็น สอง เค เป็นจอ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ได้ความสว่าง แปดร้อย นิต แล้วก็ได้ Android สิบห้า ซี พี ยู จะต้องเป็น Exynos หนึ่งห้าแปดศูนย์ เริ่มที่ แรม แปด ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็สูงสุดที่ แรม สิบสอง ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ มีกล้องหลังตัวเดียวความละเอียด สิบสาม ล้าน แล้วก็กล้องหน้าจะเป็นเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล มีระบบสแกนใบหน้าแล้วก็มีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power มีให้เลือกทั้งตัว Wi-Fi Only แล้วก็ตัวใส่ซิมที่รองรับ ห้าจี แล้วก็รองรับ Wi-Fi หก แถมยังมีลำโพงคู่ทนน้ำถึง ไอ พี หกแปด แล้วก็ได้แบต แปดพัน มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ ปัจจุบันนะครับตัว Wi-Fi ที่รองรับแค่ปากกา แต่ไม่แถมคีย์บอร์ด จะเริ่มต้นที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท แต่ถ้าอยากได้ตัว ห้าจี ก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท หรือถ้าอยากได้ความจำเยอะขึ้น หรือว่าอยากได้คีย์บอร์ดเพิ่มเข้ามาอีก ก็สามารถอัปเกรดขึ้นไปได้ด้วยการเพิ่มเงิน ถ้าชอบ Samsung อยากได้แท็บเล็ตมาใช้งานทั่วไป แล้วก็ทำงานเบาๆได้ เอามาทำงานเอกสาร วาดรูประบายสี หรือว่าใช้ปากกาเซ็นเอกสารต่างๆ รุ่นนี้ก็จะน่าสนใจ จุดเด่นหลักๆของตัวนี้ก็คือรองรับคีย์บอร์ด รองรับปากกาที่แถมมาในกล่องด้วย กันน้ำ ชาร์จไวเท่าตัวท็อป และก็ที่สำคัญ ราคาถูกมากๆ ถ้าเทียบกับตัวอื่น สำหรับความลื่นไหลก็จะเหมาะกับการใช้งานทั่วไป เล่นเกมกราฟิกกลางๆ แต่ถ้าจะเอาไปตัดต่อวิดีโอแบบจริงจังมากๆ ถ้าเป็นวิดีโอยาวๆ หรือวิดีโอที่ความละเอียดสูงๆ ก็แนะนำเป็นตัวอื่นจะดีกว่า แต่ถ้าเป็นวิดีโอสั้นหรือว่าตัดต่อวิดีโอทั่วไปที่ไม่ได้จริงจังอะไรมากมาย แท็บ เอส สิบ Fe รุ่นนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ควรพิจารณา ไปต่อกันนะครับกับอันดับที่ สาม ของเราอย่าง Samsung Galaxy Tab เอส สิบ Fe Plus ก็เป็นพี่ใหญ่สุดของซีรีส์รองท็อปจาก Samsung ที่มากับหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ถึง สิบสามจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด สอง เค เป็นจอ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ สว่าง แปดร้อย นิต แล้วก็มากับ Android สิบห้า ซี พี ยู จะเป็น Exynos หนึ่งห้า แปดสิบ ได้แรม สิบสอง กิก ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ มีกล้องหลังตัวเดียวความละเอียด สิบสาม ล้าน และกล้องหน้าจะเป็นเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power ด้านข้างของตัวเครื่อง มีให้เลือกทั้งตัว Wi-Fi Only แล้วก็ตัวใส่ซิมที่รองรับ ห้าจี รองรับ Wi-Fi หก มีลำโพงคู่ กันน้ำ ไอ พี หกแปด และแบต หนึ่งหมื่นเก้าสิบ มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ และปัจจุบันตัว Wi-Fi จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าอยากได้ตัว ห้าจี ก็จะมีราคาแพงขึ้นกว่าเดิม ถ้าชอบ Samsung อยากได้ปากกาที่ไม่ต้องชาร์จแบตก็สามารถใช้งานได้เลย มีโหมด พี ซี หรือว่า DeX Mode ให้ใช้งาน แถมยังอัปเดตนาน มี เอ ไอ ของ Samsung และรองรับทั้งคีย์บอร์ด รองรับทั้งปากกา แถมยังจอใหญ่กันน้ำ มีตัวเลือก ห้าจี และชาร์จไวเท่าตัวท็อปในปัจจุบัน ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย ความแรง ความลื่นไหล การเล่นเกม และการตัดต่อวิดีโอ ก็ถือว่าใกล้เคียงกับอันดับที่ สี่ มากๆ การใช้งานจริงก็จะเหมาะกับการใช้งานทั่วไป ดูหนัง ฟังเพลง เล่นโซเชียล อยากได้จอใหญ่ๆ แบบเต็มตา หรืออยากได้แท็บเล็ตจอใหญ่ๆ เอาไปทำงานเอกสาร เอาไปวาดรูประบายสี เอาไปใช้เกี่ยวกับการเรียนการสอนหรือว่าเซ็นเอกสารต่างๆ ก็ทำได้ดีมากๆเหมือนกัน และแล้วนะครับก็มาถึงจนได้สำหรับอันดับที่ สอง ของเราอย่าง Samsung Galaxy Tab เอส สิบเอ็ด ก็เกือบจะเป็นตัวท็อปที่สุดของ Samsung ในปัจจุบัน ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปที่จอเล็กกว่าแล้วกัน เพิ่งเปิดตัวมาใหม่พร้อมกับหน้าจอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ขนาด สิบเอ็ด นิ้ว ความละเอียด สอง เค เป็นจอที่มี refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สว่างสูงถึง หนึ่งพันหกร้อย นิต และแน่นอนว่ามากับ Android สิบหก ซี พี ยู จะเป็นตัวที่มีความแรงระดับตัวท็อปอย่าง MediaTek Dimensity เก้าพันสี่ร้อย Plus ได้แรม สิบสอง กิก แต่ว่าหน่วยความจำจะมีให้เลือกแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แต่ก็ยังดีที่ยังเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ มีกล้องหลังแค่ตัวเดียวความละเอียด สิบสาม ล้าน และกล้องหน้าจะเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด สิบสอง ล้าน แถมยังมีระบบสแกนใบหน้าและมีสแกนนิ้วใต้หน้าจอ มีให้เลือกทั้งตัว Wi-Fi Only แล้วก็ตัวใส่ซิมที่รองรับ ห้าจี นอกจากนี้ก็ยังรองรับถึง Wi-Fi หก อี รองรับคีย์บอร์ด รองรับปากกา รองรับ DeX Mode รองรับ เอ ไอ ทนน้ำ ไอ พี หกแปด มีลำโพงถึง สี่ ตัว และแบตเตอรี่ให้มา แปดพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ และอีกหนึ่งจุดเด่นของเขาก็คือบางมากๆแค่ ห้าจุดห้า มิล แล้วก็น้ำหนักแค่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ กรัม เปิดตัวมาสดๆร้อนๆด้วยราคาเริ่มต้นที่ สองห หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ปัจจุบันใครที่ซื้อไวหน่อย ในราคานี้เขาก็จะแถมทั้งคีย์บอร์ดแล้วก็แถมปากกามาครบเซตเลย ส่วนใครที่ซื้อหลังจากนี้นานหน่อยก็จะได้แค่ปากกาที่แถมมาในกล่อง จะเหมาะมากๆกับคนที่อยากได้แท็บเล็ตตัวท็อปๆของ Samsung ที่ได้ทั้งจอสวยๆ ความสว่างสูง ลำโพงก็ดัง ซี พี ยู ก็แรงมากๆ แถมยังกันน้ำ Wi-Fi หก อี มีตัวเลือก ห้า จี และจุดเด่นที่สำคัญก็คือ ความเบา ความบาง ปากกาที่ไม่ต้องชาร์จแบต ก็สามารถเขียนได้ บวกกับ เอ ไอ บวกกับความปลอดภัย และอัปเดตนาน เจ็ด ปี กับ DeX Mode หรือว่าโหมด พี ซี ที่ต่อจอแยกพร้อมกันได้ถึง สี่ จอ สรุปให้ง่ายๆก็คือ เหมือนจะเป็นตัวท็อปที่สุดของ Samsung ที่มีจอเล็กกว่า แบตน้อยกว่า ความจำน้อยกว่า แล้วก็ราคาถูกกว่า ในส่วนการใช้งาน ความลื่นไหล ก็คงจะไม่มีลื่นกว่านี้ในแท็บเล็ต Android ในส่วนการทำงานถ้าเป็นการทำงานทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับเอกสาร วาดรูประบายสีเกี่ยวกับการเรียนการสอนหรือว่าการทำงานในระดับแท็บเล็ตทั่วๆไป ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทำได้ดีมากๆ และสำหรับการตัดต่อวิดีโอ ถ้าจะเอามาตัดต่อวิดีโอแทนคอมหรือว่าแทน MacBook แบบจริงจัง โดยรวมก็อาจจะยังไม่ได้เหมาะมาก แต่ถ้าเป็นการตัดต่อวิดีโอลงโซเชียลทั่วไป อารมณ์แบบอยากได้แท็บเล็ตมาใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่ก็อยากเริ่มทำคอนเทนต์ไปด้วย แท็บ เอส สิบเอ็ด ของ Samsung ก็ทำได้ดีมากๆเหมือนกัน สำหรับอันดับที่หนึ่งของเรานะครับ ก็จะเป็น Samsung Galaxy Tab เอส สิบเอ็ด Ultra ก็เป็นตัวท็อปที่สุด ใหญ่ที่สุด ดีที่สุด แต่ก็แพงที่สุดของ Samsung ในปัจจุบัน มากับหน้าจอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ขนาดใหญ่ถึง สิบสี่จุดหก นิ้ว ความละเอียด สอง เค Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สว่าง หนึ่งพันหกร้อย นิต และ Android สิบหก อัปเดตอีก เจ็ด ปี ซี พี ยู ตัวแรงแบบเดียวกับ Tab เอส สิบเอ็ด อย่าง MediaTek Dimensity เก้าพันสี่ร้อย Plus ได้แรม สิบสอง กิก ความจำเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็สูงสุดที่ ห้าร้อยสิบสอง กิก สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้ด้วย มีกล้องหลังคู่ตัวหลัก สิบสาม ล้าน แล้วก็กล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล และกล้องหน้าจะเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด สิบสอง ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าพร้อมกับสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ มีเฉพาะตัวเลือก ห้า จี ที่รองรับถึง Wi-Fi เจ็ด รองรับคีย์บอร์ด รองรับปากกา มีลำโพง สี่ ตัว ทนน้ำ ไอ พี หกแปด รองรับ DeX Mode ที่ต่อได้สูงสุดถึง สี่ จอ รองรับ เอ ไอ ของ Samsung และแบต หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ ปัจจุบันจะเริ่มต้นที่ราคา สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ซื้อไวหน่อย เขาก็จะแถมคีย์บอร์ด แล้วก็แถม Micro เอส ดี Card มาให้ด้วย ถ้าจะสรุปให้มันง่ายๆนะครับ ก็คือเป็นตัวท็อปที่สุดแล้วก็ดีที่สุดเท่าที่ Samsung จะยังทำได้ในปัจจุบัน จุดที่ต่างจากแท็บ เอส สิบเอ็ด รุ่นน้องก็คือ ตัวแท็บ เอส สิบเอ็ด Ultra รุ่นนี้รุ่นพี่ใหญ่เนี่ยจะได้จอใหญ่กว่า ได้แบตเยอะกว่า ได้ความจำที่เยอะกว่า กล้องหลังมีเลนส์ Ultra Wide แล้วก็รองรับถึง Wi-Fi เจ็ด บางกว่าแค่ ห้าจุดหนึ่ง มิล แต่ว่ามีน้ำหนักประมาณ หกร้อยเก้าสิบห้า กรัม และสุดท้ายก็คือความแตกต่างในด้านของราคา ส่วนการใช้งานความลื่นไหลความแรงการเล่นเกมต่างๆ แล้วก็ฟีเจอร์เสริมที่ให้มา ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ DeX Mode ความปลอดภัย ความลื่นไหลในการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆ ก็จะเหมือนเหมือนกับรุ่นน้องอย่างแท็บ เอส สิบเอ็ด ธรรมดา ถ้าคิดว่าจะเอาตัวท็อปที่สุด แล้วก็ดีที่สุดแพงที่สุดในปัจจุบัน ตัวแท็บ เอส สิบเอ็ด Ultra ก็จะน่าสนใจมากกว่า สนใจรุ่นไหนก็ไปหาดูตามห้างตามร้านหรือว่าศูนย์ Samsung มีขายเยอะแยะทั่วประเทศแน่นอน แต่ถ้าว่าขี้เกียจจะไปดูอยากสั่งออนไลน์มากกว่า แล้วก็อยากได้ร้านที่ปลอดภัยอยากได้ราคาตามที่เอามาแนะนำก็สามารถสั่งผ่านตะกร้าที่ปักไว้ให้หรือว่าสั่งผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนกัน แต่เอาจริงๆด้วยราคาที่แพงขนาดนี้ ก็อยากให้ไปดูที่ศูนย์ไปลองจับเครื่องจริงมาก่อนจะดีกว่า แต่ถ้าติดใจเรื่องราคา หรือว่าที่ศูนย์ไม่มีขาย ค่อยมาสั่งออนไลน์ก็ยังได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ